สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่น่าจะสุดท้ายที่อุดรวันนี้แล้วเพราะพรุ่งนี้ผมจะกลับกรุงเทพแล้ว คืนนี้ก็เลย เอามอเตอร์ไซค์ที่บ้านของน้องเฟิร์สนะครับ ไปทัวร์ซะหน่อยไปหานมกินในเมืองอุดร ตอนนี้ก็มาเติมลมหน่อย
มันไม่เข้าวะ
ข้าวกดคาไว้ เติมลมที่ปั๊ม ตรงข้ามกับค่ายอะไรวะ
ค่ายประจักษ์
ค่ายประจักษ์ เราจะไปซ่ากัน ไม่ซ่าดิไปซิ่ง
ไม่เข้าอ่ะ
ให้มันกดค้างเว้ย
กดค้างเนี่ย
กดค้างมันจะปิดเองวะเอาว่าลอง30ดิ ไอ้เหี้ยมันอ่อนมันอ่อนหนักเลยอะ
นั่นดิ
มอเตอร์ไซค์เขาเติมมันเท่าไหร่อ่ะมีใครรู้บ้าง
ไม่รู้เติมไม่เป็น
30ไปเลย
29เติมไม่เป็น
ไม่ต้องรู้ไม่เคยเติมมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน เคยเติมแต่รถใหญ่ แทนที่มันจะเข้าฝั่งนู้นจะได้ไม่ติด
ไอ้
อะไรวะ
ผ่านแล้วตอนนี้อยู่ไหน
ว่าอันนี้เติมลมมาเสร็จแล้วเมื่อกี้
กำลังจะออกไปเข้าไปในเมือง
กำลังจะเข้าในเมือง อันนี้อยู่แยกอะไรวะเนี่ย
แยกซอยจิตรคามเขาเรียกซอยจิตรคาม
เราจะไปกินนมแล้วก็ ไปไหว้อะไรนะเฟิร์ส
กรมหลวงประจักษ์ Let's go
Let's go come on
ร้าน
สถานีเอา สั่ง สถานีน้ำปั่น
กินอะไรดี
ช็อกโกแลต
ทรงเครื่องเหรอ
ราคาก็30-35 บาทสบาย ร้านอยู่ตรงข้ามกับ โรงพักอุดรธานี
อ่า
ขายนี่ด้วยขายข้าวตามสั่งเยอะแยะ เราจะมากินนม นี่สั่งอะไรนะช็อกโกแลตจ้ะ
ใช่ ผมกิน โอริโอ้แล้วกัน
จะมีพวกขนมปังวะ
มี
ไหนวะ มาครบแล้ว จ้ะ ขนมปัง
ปัง
ก็จะไฟให้หน่อยดิ
เครื่อง
จะได้เห็นชัดหน่อย ชัดเลย
Let's go.
ปังขโม
ร้าน
สถานีเอา สั่ง ตอนนี้น้ำปั่น
กินอะไรดี
ช็อกโกแลต
ทรงเครื่องเหรอ
ราคาก็30-35 บาทสบาย ร้านอยู่ตรงข้ามกับ โรงพักอุดรธานี ขายนี่ด้วยขายข้าวตามสั่งเยอะแยะ เราจะมากินนม ไอ้ที่สั่งอะไรนะช็อกโกแลตจ้ะ
ใช่ มากิน โอริโอ้แล้วกัน
จะมีพวกขนม
ร้าน
สถานีเอา สั่ง ตอนนี้น้ำปั่น
กินอะไรดี
ช็อกโกแลต
ทรงเครื่องเหรอ
ราคาก็30-35 บาทสบาย ร้านอยู่ตรงข้ามกับ โรงพักอุดรธานี ขายนี่ด้วยขายข้าวตามสั่งเยอะแยะ เราจะมากินนม ไอ้ที่สั่งอะไรนะช็อกโกแลตจ้ะ
ใช่ มากิน โอริโอ้แล้วกัน
จะมีพวกขนมปังวะ
มี
ไหนวะ มาครบแล้ว จ้ะ ขนมปัง
ปัง
ก็จะไฟให้หน่อยดิ
เครื่อง
จะได้เห็นชัดหน่อย ชัดเลย
Let's go
ปังขโม
ตอนนี้อยู่
ตอนนี้อยู่ที
หนองประจักษ์
่หนองประจักษ์แล้วครับหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนี่
ใช่
ซ้ายมือคือหนองประจักษ์
ใช่ซ้ายมือ
มีเป็ดยักษ์อยู่2 ตัว เราจะมาถ่ายรูปกับเป็ดยักษ์นิดนึง เพราะเรามาถึงอุดรแล้ว
วันรอบนี้มีเป็ดคู่แล้วคู่รัก
รอบนี้เป็นเป็ดคู่ ซ้ายมือนี่เป็นร้านไอ้ขวามือนี่เป็นร้าน
ใช่ร้านนมปั่นอะไรอย่างนี้ จริงๆก็น่าไปกินตรงนี้แหละ พลาด นึกว่าปิดหมดแล้ว
เอามา2 ชุดอะ
เอาสองชุดครับ
เท่าไหร่
ครับ10 บาทครับ
เพราะว่าโอเค เลิกขายกี่ทุ่มอะครับ
แล้วก็เก็บแล้วครับ
อันนี้ว่าทำอะไรครับลุง
อันนี้ถวายครับมาคือ
ว่าย ต่อเทียนต่อธูปก่อน มันจะไม่ติดอยู่อันหนึ่ง
อุ้ย ยายโทรศัพท์มีตังค์ไหม เติมเงินไปใส่วะ เป็นยัง มีโทรของยายสมอยู่กับโต โอ้ แบบบอก เออก็บอก แล้วของฉันออกมาจากนั้นแล้วฉันก็ไม่มีติดเลยค่ะ
อธิษฐานเสร็จแล้วก็ปัก ธูปไว้นะครับ ให้ร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ทำงานเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดสมปรารถนา ทุกประการ
ส่งดูอ่ะ เอาเลย เก็บไว้ที่
ปักคู่เลย ใครผ่านไปผ่านมาก็ มากราบสักการะได้นะครับ ข้างใต้อนุสาวรีย์ก็เขียนว่าพลตรี พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ ศิลปาคม ไหว้ได้ เราสองคนก็ อธิษฐานเรียบร้อยแล้วเพื่ออธิษฐานอะไรไม่ต้องบอกไว้ในใจฮะ
ห้ามบอก
ห้ามบอก สวยมาก ก็มีคนมาวิ่งกันอยู่เรื่อยๆ วิ่งแก้บน มีเสียงเซียมซีด้วย เพื่อเสียงเซียมซีป่ะ
ก็ได้ ไม่ติด
สาธุ คนนี้ล่วงก่อน ได้เบอร์ อะไรอ่ะ เบอร์17คนนี้ก็ลงเยอะเกิน ทำไมวะ
กระจาย
เบอร์17เราจะไปอ่านกัน เราเสี่ยงว่าได้อะไร <coughs> เขาจะไม่มีเป็นแผ่นกระดาษให้หยิบไปนะ ก็ดี ให้อ่านแล้วก็จำไว้เลย เบอร์17เบอร์17 ใบที่17เสร็จความว่างามเลิศ แสนประเสริฐสิ่งสมอารมณ์หมาย จะตกถิ่นฐานใดไม่อดตาย ทั้งหญิงชายเสน่หาเมตตาตน อันลาภนั้นเป็นสีไม่มีขาด เปรียบดังพฤกษชาติที่ดื่น ผลทั้งแก่อ่อนมีคะอยู่ปะปน งอมก็หล่น เหลาลิ้มอิ่มอุรา ใบนี้ถามถึงคู่จะสู่สม คงได้ชมชูพัก เป็นหนักหนาถามถึงบุตร ตาถูกแท้ อย่างแน่นอนถามญาติมิตรลูกหนี้ที่หน่ายพัก ว่า คงจักได้พบ ศพสลอนอันเรื่อง ความนั้นเป็นต่อข้อสุนทรจบคำ กรพาทีเท่านี้เอ่ยก็ดี ใช้ได้ดีได้ระเบิดเลย
13
13ถือว่าดีอะ
ไม่ดี
ถ้าดีไม่ดีเก็บไว้ที่นี่ อันนี้ถือว่าโอเคเอาไปด้วย โอเคเรื่อง สำหรับวันนี้ คืนนี้เที่ยวอุดร ก็จบลงไป
ใช่
ก็อิ่มได้กินเยอะ หลายที่พรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพแล้ว มีโอกาสก็กลับมาเที่ยวใหม่
ใช่
ที่บ้านเฟิร์สนะครับบ้านอุดร รอบหน้าพาไปเที่ยวไหนวะ ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เหมือนกัน
จะมาเมื่อไหร่ สำหรับวันนี้ฝากติดตามด้วยครับ กด subscribe ด้วย
Subscribe ด้วย
วันนี้ก็บาย